สวัสดีครับ ผมฟิล เอเจนต์จาก Condothai นะครับ วันนี้เราอยู่กันที่สุขุมวิทสวีทนะครับผม ห้องนี้เป็นห้อง 1 ห้องนอน 1 ห้องน้ำนะครับผมขนาด 72 ตารางเมตรนะครับผม เรามาดูกันดีกว่าว่า ห้องจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ อันนี้ครับเดินจากประตูทางเข้าห้องมานะครับ ทางซ้ายมือก็จะเป็นโซนครัวนะครับผม จะมีชั้น built-in ให้นะครับ ไว้วางของนะครับ จะมีเตาไฟฟ้า ไมโครเวฟนะครับ พร้อมชุดมีดนะครับ เครื่องดูดควันนะครับ อันนี้เป็นชั้นวางจานนะครับ built-in นะครับ แล้วก็มีตู้เย็น1ตัวนะครับ โซนทานอาหารจะมีโต๊ะใหญ่1โต๊ะนะครับ โต๊ะใหญ่1โต๊ะพร้อมเก้าอี้4ตัวนะครับผม เดินเข้าไปอีกหน่อยจะเจอเป็นโซนห้องนั่งเล่นนะครับ จะมีเป็นชั้นแบ่งโซน ไว้อย่างชัดเจนนะครับ ผมเดินไปโซนห้องนั่งเล่น <coughs> จะมีตู้เก็บของอยู่1ตัวนะครับ พร้อมกับโซฟา ชุดโซฟาขนาดใหญ่นะครับ พร้อมกับโต๊ะกลางนะครับ ครับผม ฝั่งตรงข้ามจะเป็นทีวีนะครับ พร้อมชั้นวางทีวีพร้อมนะครับผม แล้วก็มีเครื่อง เล่น DVD ด้วยนะครับ ถัดมาจะเป็นโซนฝั่งระเบียงนะครับ ฝั่งระเบียง เป็นระเบียงกว้างมากนะครับผม จะเชื่อมต่อยาวไปถึงฝั่งห้องนอนเลยนะครับ เป็นวิวเมืองนะครับ ที่สำคัญเห็นวิวสระน้ำด้วยนะครับ ครับผม ต่อไปเราไปดูกันที่ อันนี้เป็นข้างประตูอีกฝั่งนึงนะครับ จะเป็นโซนของ ที่ล้างจานนะครับ แล้วก็มี ชั้น built-in ติดผนังนะครับ นี่ครับ อันนี้ จะเป็น เครื่องซักผ้านะครับใหม่เอี่ยมเลย ครับผม เรามาดูกันในห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำ มีซิงค์ล้างหน้าปกตินะครับ มี อ่างอาบน้ำนะครับ พร้อมกับ ชุดทำความอุ่นนะครับ เครื่องทำน้ำอุ่นติดฝาผนังนะครับผม ต่อไปเราไปดูกันที่ ห้องนอนนะครับ ห้องนอนขนาด กว้างนะครับผม มีเตียงหนึ่งเตียงนะครับผม แล้วก็มีโต๊ะเครื่องแป้งนะครับ <coughs> พร้อมกับ ตู้เสื้อผ้า built-in นะครับ ขนาดใหญ่นะครับผม นะครับ มีหน้าต่างที่ติดกับระเบียงนะครับ สามารถเปิดออกไปได้นะครับ หน้าต่าง จะเห็นวิวเมืองวิวสระน้ำชัดเจนนะครับผม ครับผม ครับผมสำหรับใครที่อยากดูห้องเพิ่มเติมหรือ รายละเอียดเพิ่มเติมนะครับผมสามารถเข้าไปที่ www.condothai.co.th นะครับหรือเข้าทางช่องทาง Facebook หรือ Line @condothai นะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับผม
คุณลูกค้าสามารถรับชมห้องในบรรยากาศจริงได้ง่ายๆ โดยไม่ต้องเสียเวลาเดินทางมาเอง เพียงทำตามขั้นตอนง่ายๆ ดังนี้ 1. เลือกห้องที่ต้องการชม และแจ้งมาทางไลน์ @คอนโดไทย 2. โอนเงินค่าเปิดห้อง 300 บาท 3. นัดหมายวันและเวลาเพื่อทำการ live tour โดยสามารถทำผ่านช่องทางต่างๆ คือ Line Facebook Messenger WhatsApp และช่องทางอื่นๆ ที่ต้องการ หลังจากทำการ live tour เรียบร้อยแล้ว หากคุณลูกค้าถูกใจ สามารถโอนเงินเพื่อจองสิทธิ์ในการเช่าหรือซื้อได้ทันทีครับ ช่องทางการติดต่อคอนโดไทย โทรศัพท์ 081 7554 553 Line @คอนโดไทย Facebook @condothai.co.th.